ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่รอข่าวดีจากทางไกล คุณมีโอกาสได้รับข่าวดี จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ช่วงนี้คิดเงินได้เงิน โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ไพ่เศรษฐีก็มานะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่นะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบกระทันหันนะคะ เดินหลายๆคนมีการวางแผนจะเดินทางนะคะ ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปทำบุญสถานที่หรือวัดใกล้น้ำนะคะ ไปไหว้พญานาคหรือจะไปคำชะโนดนะคะ ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์เดินทางเดินทางระวังในเรื่องของการขับรถ อย่าขับรถเร็ว ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับขา ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับขานะคะ อาจจะขาเจ็บหรือหกล้มนะคะ หรืออุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดง สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ